นักคิด นักปฏิบัติ เชี่ยวชาญในสายอาชีพ อาชีวะสร้างชาติ คุณคิดว่าบ้านหลังหนึ่งเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณอาจคิดว่าบ้านหลังหนึ่งอาจใช้แค่ช่างก่อ ช่างไฟ แต่จริงๆแล้ว การสร้างบ้านหลังหนึ่งนั้น ถ้าหากไม่มีช่างเฉพาะทาง คุณอาจได้บ้านประมาณนี้ แต่ถ้าหากคุณอยากได้บ้านแบบนี้ คุณอาจต้องใช้ช่างสถาปัตยกรรม ช่างก่อสร้าง ช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้า และช่างประปา แล้วคุณรู้หรือไม่บุคคลเหล่านี้เกิดเป็นอาชีพได้อย่างไร เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้กันดีกว่า หนึ่ง ช่างสถาปนิก คือช่างที่ออกแบบและวางแผนในการก่อสร้าง สอง ช่างก่อสร้าง คือช่างที่ประกอบโครงสร้างบ้าน อาคาร สาม ช่างเชื่อม คือช่างที่คอยเชื่อมโลหะ เชื่อมโครงสร้างบ้าน สี่ ช่างไฟฟ้า คือช่างที่คอยเดินระบบไฟฟ้าภายในบ้าน และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ และ ห้า ช่างประปา คือผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการวางท่อประปา และการไหลของน้ำ และยังมีนอกเหนือจากนี้เป็นอาชีพที่เราได้เห็นในชีวิตประจำวัน เช่น ช่างยนต์ ช่างกล และช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ไม่ได้มีเพียงแต่ช่างอุตสาหกรรม แต่ยังมีประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาต่างๆ เช่น สาขาบัญชี และสาขาการตลาด ทุกสาขาวิชาล้วนสำคัญต่อการพัฒนา เมื่อร่วมมือกันแล้วก็จะเป็นพลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ด้วยกำลังอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ